ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่สำคัญระหว่างคุณแทนและคุณฮันนี่ เฉลิมฉลองการหย่าร้างกัน เชิญทั้งสองท่านขึ้นมาบนเวทีได้เลยค่ะ อันดับต่อไปให้คำมั่นสัญญากับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ไม่ว่าจะดีหรือจน จะลำบากหรือสุข พวกคุณทั้งสองคนจะไม่กลับมาอยู่ด้วยกันอีก คุณจะยอมรับหรือไม่
คนไข้ครับ คุณรู้ตัวไหมครับว่าคุณเป็นอัลไซเมอร์
ฮะอัลไซเมอร์เหรอ ไม่ได้นะ ลูกชายฉันอุตส่าห์หย่ากับผู้หญิงคนนั้น ฉันจะเป็นโรคนั้นโรคนี้ไม่ได้นะ
ผมยอมรับครับ
และฝ่ายหญิงคุณจะยอมรับหรือไม่ ฉันยอมรับค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะทำการคืนซองงานแต่งให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราจะคืนใบสำคัญการหย่าให้กับอดีตเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ สุดท้ายนี้แล้วนะคะ ดิฉันจะขอทำการปลดโซ่ที่คล้องคุณทั้งสองไว้ ยินดีด้วยค่ะทุกคน คุณได้เป็นอิสระกันแล้ว
ไม่ได้นะ เธอจะมากอดลูกชายฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ออกไปไกลๆจากลูกชายฉันเดี๋ยวนี้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมแม่เขาเข้ามาแบบเนี้ย
แม่ พอใจแล้วใช่ไหม ที่เห็นผมสองคนหย่ากัน ที่เห็นผมไม่มีความสุข คงสะใจแม่มากสินะ แม่ต้องการแบบนี้ใช่ไหม
ลูกชายของแม่ ไม่รักแม่แล้วเหรอ ลูกเป็นอะไรอ่ะทำไมลูกหัวเราะอ่ะ อย่าทำให้แม่ตกใจนะ บอกแม่มา
แม่เองไม่ใช่เหรอที่วางแผนทุกอย่าง เรื่องมันถึงได้เป็นแบบนี้ไง
นี่แม่สั่งปลาหมึกแห้งมาให้ลูกเลยนะ แต่ว่า รีบกินเลยเนี่ยแม่อุตส่าห์ตั้งใจซื้อมาให้เลยนะ กินเข้าไปสิ ก็กินได้นี่นาทำเป็นลีลาไปได้
ทุกครั้งที่มีผู้หญิงเข้ามา แม่ก็จะกีดกันทุกทางทำให้ผู้หญิงคนนั้นเขาอยู่ไม่ได้อะ
คุณแม่เห็นน้องหมาไหมคะ
โอ๊ยไอหมาตัวนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ อยู่ที่ไหนเหรอคะ
พอดีฉันเห็นมันเห่าทั้งวันเลยน่ารำคาญน่ะก็เลยเอาไปปล่อยวัดละ
อ้าว ทำไมเอาหมาหนูไปปล่อยวัดอะคะ
ถ้าเธอไม่พอใจอะนะ เธอก็ย้ายไปอยู่วัดกับมันเลยดิ
แม่
สนุกมากใช่ไหมครับแม่
ลูกมันไม่ใช่อย่างที่ลูกคิดเลยนะ
มันจะไม่ใช่ได้ยังไงแม่
ไม่นะมันไม่ใช่แบบนั้น มันไม่ใช่นะ ในโลกนี้ไม่มีใครรักลูกจริงเท่ากับแม่แล้วนะ ลูกพูดกับแม่แบบนี้ไม่ได้นะพูดแบบนี้ไม่ได้อะไม่ได้นะลูก
แม่สบายใจได้เลยครับ ต่อไปเนี่ย จะไม่มีใครมาแย่งความรักจากลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่คนนี้ได้อีกแล้ว เพราะว่าผมจะไม่มีความรัก ผมจะไม่แต่งงาน แบบนี้มันสะใจแม่หรือยังครับ
เดี๋ยวก่อนลูกจ๋าลูกจะไปไหนอะ เป็นเพราะแกคนเดียวขี้ฟ้อง ทำให้แม่ลูกต้องมาแตกคอกัน
ถึงแม้ชีวิตคู่ของแม่จะไม่สมบูรณ์ แต่ก็อย่าเอาประสบการณ์ความรักของแม่มาเป็นบรรทัดฐานให้ลูกสิ เขาเป็นลูกชายของคุณนะ ลูกชายที่คุณแม่รักไง
นางนกที่อยู่ในตู้เย็นหายไปแกเอาไปกินใช่ไหม
คุณแม่คะ
ผมเองครับแม่ ผมเอารังนกไปทำซุปให้เขากินเองครับ นี่แม่ คนอยู่ไฟเนี่ยร่างกายก็อ่อนแออยู่แล้วแม่ยังจะเอามาม่ามาให้เขากินอีกเหรอ
เดี๋ยวนี้เข้าข้างคนนอกมากกว่าแม่แล้วเหรอ แบบนี้ต่อไปอ่ะคงไม่เห็นหัวแม่อีกแล้วสินะ เป็นไปไม่ได้ ฉันกับลูกถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน มีแต่ฉันคนเดียวเท่านั้นน่ะ ที่จะอยู่กับลูกไปได้ตลอดอ่ะ สร้อยนี้เอาไว้ให้เฉพาะคนในวงตระกูลเท่านั้น เอาสร้อยคืนมาให้ฉัน
อย่านะ
เอามาเอามาเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นี่มันสร้อยวงตระกูลนะจะมาเอาไปใส่ได้ยังไง
อย่านะแม่นี่สร้อยหนู อย่า หยุดนะ เดี๋ยวนะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนอะ นี่มันไม่ใช่ร่างฉันนี่ แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย หรือว่า
เฮ้ย ทำไมฉันสลับร่างกับแม่วะเนี่ย